ศรัทธาขบวนผ้าป่าสามัคคีจากอำเภอสารภี จังหวัดเชียงใหม่ได้เดินทางมาทอดผ้าป่าสามัคคี ที่สำนักสงฆ์บ้านเกาะหลวง เชียงใหม่ วันอาทิตย์ที่หกกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา ศูนย์แปดจุดสามศูนย์ น.คณะศรัทธาจากผ้าป่าสารภี ได้มาทอดผ้าป่าสำนักสงฆ์บ้านเกาะหลวง โดยมีพระสรณัฐ อธิปัญโย รักษาการเจ้าอาวาส ผู้นำหมู่บ้าน และชาวบ้านร่วมกัน ต้อนรับขบวนผ้าป่า โดยหลังจากที่ผู้สื่อข่าวลำพูนเชียงใหม่ ได้เคยทอดผ้าป่าร่วมกันกับหมู่บ้านเกาะหลวงครั้งก่อนที่ผ่านมา เพื่อหาปัจจัยสร้างโครงสร้างหลังคาให้กับสำนักสงฆ์บ้านเกาะหลวง ตำบลโป่งทุ่งอำเภอดอยเต่าจังหวัดเชียงใหม่ มาบัดนี้โครงสร้างหลังคาเสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อย การทอดผ้าป่าครั้งนี้เพื่อหาปัจจัยสร้างหลังคา การทอดผ้าป่าครั้งนี้โดยมีคณะศรัทธาจากบ้านขัวมุง ตำบลดอนแก้วอำเภอสารภีจังหวัดเชียงใหม่ นำโดยคุณแม่สุนีหินขุน พร้อมด้วยคณะศรัทธาพี่น้องไตใหญ่ ได้มาร่วมกันจำนวนสองร้อยคน โดยมีแม่บ้านชาวบ้านเกาะหลวงได้จัดหาโรงทานไว้ต้อนรับ พร้อมกับโรงทานของคุณแม่สุนี การทอดผ้าป่าครั้งนี้ได้มีการตีฆ้องกลอง ของชาวบ้านเกาะหลวงไว้ต้อนรับคณะผ้าป่าและได้มีการแสดงเชิดแพะของพี่น้องไตใหญ่มาร่วม ได้รับความสนใจจากชาวบ้านมิน้อย ในนามผู้สื่อข่าวเชียงใหม่ลำพูน ขอ ชาวบ้านเกาะหลวง พร้อมด้วยผู้นำหมู่บ้านและชาวบ้านขอขอบพระคุณ อนุโมทนาสาธุกับคุณแม่สุนีและคณะผ้าป่าทุกท่านเป็นอย่างสูง หลังคาสำนักสงฆ์บ้านเกาะหลวงเสร็จสิ้นจะเสนอข่าวครั้งต่อไปวรกิจมหิทธิ สวัสดิ์จันเป่งศูนย์ข่าวภาคเหนือ ยี่สิบสี่ Northern News เชียงใหม่รายงาน